สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงบวดฟักทองกันค่ะ เราก็มีฟักทอง มีกะทิ ก็มีใบเตย มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ มีเกลือ เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นฟักทองกันค่ะ ฟักทองได้มาไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ถ้าได้แบบแก่ๆก็จะอร่อยมาก จะมันๆเนาะ แล้วเราก็ไม่มีน้ำปูนใส่ด้วย ถ้าเราทำกินเองเราไม่ต้องแช่ก็ได้ค่ะ ยังไงก็กินเองอะเนาะ จ้ะ เฮามาหั่นกัน ก็หั่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วแหละจ้ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะก็เลย ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยตาม ตามใจเฮามักเลยจ้ะ แล้วแต่ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อย ต่ำกล้อง วันนี้มาเมนูของหวาน อันใดมันใหญ่หลายเราก็บ่ บ่ค่อยมักชิ้นใหญ่ปานใด เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ฟักทองไปล้างก่อนเด้อจ้ะ บ่มีน้ำปูนใสเลยบ่ได้ใส่ เราสิใส่น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวเราจังจะไปตั้งไฟเนาะ ใส่น้ำ เราจะไปตั้งเตาเลยจ้า เคี่ยวให้น้ำตาลละลายจ้ะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย เราก็ใส่ใบเตยลงไปนำเนาะ ช่วงนี้ถ้าเราต้องการความหวานส่ำใดเราก็ซิมเบิ่งได้เด้อจ้ะ เราต้องการหวานส่ำนี้บ่ซิมเบิ่ง ต้องการหวานอีกหน่อย ความหวานเราก็ได้พอดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็รอให้ฟักทองเราสุกเนาะ แล้วมาเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ วิธีเช็คนะคะ เช็คว่าฟักทองเราสุกหรือยังเราก็จะทำอย่างนี้ อีกอีกหน่อยนึงยังไม่สุกเท่าไหร่ หอมมากเลยค่ะ หอมกะทิ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูค่ะว่าสุกหรือยังเนาะ อืม สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลย ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นำแน่เด้อจ้า